ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่แปลง เอ แปด ก็คือแปลงภูปาร์ควิวแปลงสุดท้ายแล้วอยู่ริม แปลงนี้มีพื้นที่เพียงแค่ สองร้อย ตารางวา ราคาแค่เพียงแค่ไม่ถึงล้าน เก้าแสนกว่าแปลงนี้ ถนนจะล้อมรอบสองฝั่ง ถนนจะมาจากข้างบน แล้วก็ลงมานี่ ลงมานี่วิ่งข้างล่างออกไปโน่นได้สองทาง มาดูวิวกันวิวภูเขาหลวงมองเห็นภูเขาไกลๆแบบสุดลูกหูลูกตาวิว สามร้อยหกสิบ แปลงที่ดินก็จะเป็นเนินภูเขาสูงแบบนี้เลยนะ ข้างล่างต่ำแล้วก็เนินสูงขึ้นมาเรื่อยๆ มีต้นประดู่อยู่ในที่ดินประมาณสามต้น สวยมากเป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็เป็นแปลงเดียวที่ราคาไม่ถึงล้านนะ ถือว่าถนนไฟฟ้าประปาครบหมดภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะ perfect เลยทุกอย่างครบหมด มีแนวรั้วของด้านที่แบ่งแยกกันระหว่างแปลง เอ เจ็ด เป็นรั้วคาวบอยฝั่งนู้นจะติดชาวบ้าน ที่เขาปลูกมันทำไร่กัน ส่วนข้างล่างก็จะมีชาวบ้านเขาจะทำเป็นดอกดาวเรืองเขาปลูกดาวเรืองทั้งปี เพราะว่าข้างล่างก็จะมีคลองน้ำติดน้ำตรงนี้เป็นเนินเขาข้างล่างเป็นคลองเลยที่เลยเป็นเป็นค่อนข้างสวยมาก ได้บรรยากาศของคำว่าเขาใหญ่ ถ้าจะปลูกบ้านในเขาใหญ่ต้องแบบนี้ได้ได้ความเป็นเขาใหญ่จริงๆ ก็รีบมาจับจองกันได้เลย เดี๋ยวจะไม่ทันละ